สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ รีสอร์ทบ้านอ่างทองที่เดิมนะครับผม วันนี้ลองเปลี่ยนฝั่งมา ฝั่งโซนใหม่นะครับ มาลองดูว่า วันนี้จะได้กี่แต้มครับผม อึ๊บอยู่ด้วยครับผม มาแล้วครับ เอาใจท่านผู้ชมเลยครับผม ปึ๊บเอ้ย เรียบร้อยครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ใส่อะไรบ้างอะ
เหยื่อของ ทานหมู แล้วก็ ขนมปังไข่เขียวครับ ในเกรด สูตรเบอร์สี่
มาม่าก็แล้ว ผักแขงก็แล้ว ตามสั่งก็แล้ว นี่ละ ขับรถมาสามชั่วโมง ระวังสุดๆ ท่านเรือเสีย ถ้าใครตกตามอ่างทองก็ไปไปกินข้าวที่เรือมา โอ้หลุดเลย
ฮะ ไม่ไม่ เราติดกันเอง
เหรอ
อืม
โอ้โห ยังไงวะ
เราติดกันเอง
ตกปลาหาเงินอ่ะรู้นะ
อืม อ้าว
มาดึกมันมาที่สอดของด้วยครับ
ไม่ตกง่ายนะ เดี๋ยวมาอย่าว่ากันเลย มันเลย เอาอันนั้นลงให้หน่อยดิ นั่น หลุด หลุดสองตัวเลย ไม่ไกลแล้วบ่
อยู่ปะ
ไม่นะ ไม่กระดิกเลย มันโดนอะไรวะ เหมือนเดิมเป๊ะเลยพี่ขั้นใหม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ได้เดี๋ยวพี่ทำเอง ปลาหรืออะไรวะ ปลาปลา
แรงไหม
ปลาอะไรวะ
มองไม่เห็นเลยวะเดี๋ยว
ทำไมสู้ตื้อๆวะ
ตัวใหญ่
มันสู้ตื้อๆแต่ใจ
ตัวเหี้ยหรือเปล่าพี่
มันตื้อๆ
มองไม่เห็นอะ ปลาดุก เฮ้ยปลาหนังว่ะ
กระเบน
กระเบนที่หายละ
เหี้ย เอาไงไปเนี่ย
ทำไม่เป็นเลยเอาขึ้นมาก่อนมา
เฮ้ยใช่ ฮะ แล้ว กระเบนอะไรวะเนี่ยมีพิษหรือเปล่าช่วย
กระเบนลายจุดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มีพิษที่นี่โอ้ยมีพิษมีพิษ
ทำไงอ่ะ
ขอดูหน่อย
เอาขึ้นมาบนฝั่งก่อนนะ
เรียกทีมงานนะ เฮ้ยช่วยออกเลยออกเลย มันไม่หลุดเลยนะ
เป็นลายจุดด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ชิบหายละ
ยังไงละบัดเนี้ย เหลือคอเดียวว่าบัวบัวเข้าแล้วกินอึบหรือว่า เอ่อ ช่วยเอาผ้านั้นมาเหยียบหางไอ้ตรงหางมันไว้ช่วย
ครับ
ผ้านั่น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 
เดินระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทษทีครับอะไรครับอะไร
เออเอาผ้าอันนี้ตรงหางมันไว้
แล้วจะปลดเบ็ดยังไงอ่ะมันติดตรงไหนอ่ะ
ดูดูไงมันได้ เฮ้ยอะไรอย่างนั้นคือเออมันใหญ่แล้วนะ เกือบเกี่ยวตากู อันนี้ไม่ใหญ่ ปล่อยเลย แต้มแรกเช้านี้ครับ นึกว่าจะไม่อันนี้
นึกว่าจะทำให้ไม่อยากมาที่นี่อีกซะแล้ว
นี่ไงมันติดตัวนี้จุ้ย เห็นไหม เนี่ยติดตัวอันนี้
อ๋อ ใจหาย
เพราะมันดึงไม่ใช่ปลานิลแน่นอนอะ
ตัวกิโลอ่ะ คิดว่า
ตึกไว้ก่อน เออ
มันไม่ได้ท้องนะมันอ้วนเหมือนคนตกได้เลย
ผมก็ดึงพอดีโอ้โหเสียดาย ที่ดึงแรงจังเลยพี่เนาะ
เห็นอยู่ใช่ไหม หนัก
มาเลยวะ
เฮ้ย หวานไป บีบไปไม่เข้าอีกหน่อย มันมาตอนเช้าอ่ะมาแดดแห้งว่ะ
เฮ้ยปั้นนี้ ปั้นนี้ได้อยู่
ปั้นเองด้วย เฮ้ยทำไมปลามันสู้จื้อๆวะเจ๊ ไอ้ปลานิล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 
ปลากระเบนอีกใช่ปะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ พี่ค่อยๆเล่นเด้
ยุกยุกยุก
อ้า
โอ้
อยากเห็นตัวซะหน่อย
เดี๋ยวพี่ไปหาซื้อสวิงก่อน กลัวเข้าสวิงไม่ได้นะ พี่ขึ้นขึ้นอย่าให้มันอย่าให้มันเข้า
หลุด
หลุดเลย
ว้ายังไม่ทันเห็นตัวปลาเลย ปลาในจริงแหละ
จริงๆเลยเนี่ย
ในน้ำ
เพราะพี่
รอบที่แล้วปลาใดปลาใดแล้วปลาในบ่อรอบนี้แหละปลาในน้ำ
สองรอบแล้วเนี่ยเสียดายจังเลย
ฮะ อ่าเดี๋ยวรอบหน้าไม่ไม่ หมดแล้วมั้งช่วยเฮีย
เขาก็เลยให้เรา เช็คอินเข้าได้บ่ายสองเนาะ เขาก็เผื่อให้กับคนที่อยากตกตอนเช้าอีกแหละ
ไหน นี่ฮะ ทำเลทอง ก่อนเยอะจังวะ
นี่นะครับก็เป็นผลงานของ สองวันหนึ่งคืนนะครับ ก็ได้ปลาในหนึ่งตัวและที่เหลือเป็นปลานิลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันไหมหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ